ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้ววันนี้ก็มีสามคู่ที่น่าสนใจมาฝากนะครับนะก็เมื่อวานนี้นะครับพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับหยุดสถิติสดชื่นอยู่ที่สามวันติดนะครับวันนี้ก็มาเริ่มต้นกันใหม่เลยกันนะครับก็ใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องนะครับที่ให้นอกเหนือจากหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ก็ตามมาเจอกันได้ครับและสำหรับสามคู่วันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของญี่ปุ่นนะครับพบกับทางด้านของจีนในเกาหลีใต้นะครับนะก็คู่นี้แข่งในที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะนะครับซึ่งญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าสถิติที่เคยเจอกันมานะครับญี่ปุ่นนะครับก็ทำได้ดีมากในเรื่องของสถิติที่เคยเจอกันมานะครับส่วนในเรื่องของการผ่านกำแพงเนี่ยนะครับก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนะครับถือว่าญี่ปุ่นก็มีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนจีนนะครับก็พอคาดหวังได้อยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับต้องบอกได้เลยว่าโอกาสญี่ปุ่นจะชนะทางด้านของจีนได้นั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้แต่จะผ่านกำแพงไหมก็ต้องไปลุ้นกันแต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามีโอกาสที่จะไม่ผ่านอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของอ่าคุณภาพนะครับแล้วก็แท็กติกต่างๆเนี่ยผมมองว่าจีนเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยมองว่าวันนี้ถ้าจะแพ้นะครับเต็มที่ให้แค่สองลูกเท่านั้นไม่น่าจะแพ้ขาดถึงสามลูกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มไปที่จีนได้เลยครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับโบโดกิมนะครับพบกับทางด้านของซานเดฟยอสสำหรับคู่นี้นะครับมองไปที่ซานเดฟยอสกันได้เลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของโบโดกิมวันนี้นะครับมีการปรับไหลลงมานะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับและในเรื่องของสภาพความพร้อมเองวันนี้พวกเขาก็มีสภาพที่อ่ามีสภาพความพร้อมที่ไม่ค่อยดีด้วยถึงแม้ว่าวันนี้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่วันนี้เจอกับทางด้านของซานเดฟยอสเนี่ยนะครับที่ในเรื่องของฟอร์มเนี่ยก็ครับก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเนี่ยผมมองว่าวันนี้ก็อาจจะเป็นงานที่ยากอยู่เหมือนกันโอกาสชนะมันก็มีโอกาสชนะอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ถ้าจะให้ขาดเนี่ยผมมองว่าอาจจะยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะหนักจะเต็มไปที่ซานเดฟยอสกันได้เลยครับผมมองว่าวันนี้มีโอกาสครับแพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ยันเสมอหรือเอาชนะทางด้านของโบโดกิมก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วจะหนักจะเต็มซานเดฟยอสไม่ผิดหวังครับส่วนคู่ที่สามนะครับอินเตอร์ตูคูนะครับพบกับทางด้านของยาโร่สำหรับคู่นี้ครับจัดหนักจัดเต็มไปที่อินเตอร์ตูคูได้เลยนะครับเพราะต้องบอกได้เลยว่าถึงแม้นะครับในเรื่องของฟอร์มนะครับทั้งคู่จะมีฟอร์มที่ดีด้วยกันทั้งคู่ก็จริงนะครับแต่ว่าอินเตอร์ตูคูนะครับนะมีฟอร์มที่ดีและสม่ำเสมอมากกว่าบวกกับสถิติ head to head ที่เคยเจอกันมานะครับอินเตอร์ตูคูก็ทำผลงานได้ดีกว่าด้วยเวลาเจอกันและโอกาสผ่านกำแพงนะครับก็แทบจะการันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำและวันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับอินเตอร์ตูคูก็ได้เล่นในบ้านนะครับมี กระแสที่ค่อนข้างดีเปิดกำแพงมาน่าสนใจนะครับแล้วฟอร์มเนี่ยนะครับยังดีอยู่เนี่ยผมมองว่ายังไงวันนี้อินเตอร์ตูคูไม่น่าพลาดครับยังไงก็น่าจะเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ที่ขาดถึงสองลูกได้อย่างแน่นอนจัดหนักจัดเต็มไปอินเตอร์ตูคูได้เลยครับและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันส่วนใครอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามเจอกันได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ก็ตามมาเจอกันได้ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ